สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทย แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศ ตลาดค้าปลาเค็มสุพรรณนะครับผมร้านเจ๊กัญญาปลาเค็มสุพรรณ จำหน่ายนะครับผมนะครับ จำหน่ายปลีกและส่งสะอาดอร่อยแปรรูปทุกชนิดนะครับผมนะครับ มีปลาดุกแดดเดียวนะครับปลานิลแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวครับผมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทยครับผมนะครับ พบกับร้านเจ๊กัญญาปลาเค็มสุพรรณนะครับ จำหน่ายปลาเค็มสุพรรณนะครับของปลีกและส่งนะครับ สดสะอาดนะครับปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคครับผมนะครับ สินค้าแปรรูปทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับปลาดุกแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวปลานิลแดดเดียว ปลาสลิดแดดเดียวนะครับ ทีมงานน้องๆนะครับ ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นปลาดุกนะครับผมไม่ใส่สีครับผม กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผมนะครับ ไม่ใส่สีนะครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามนะครับน่ารับประทานมาก ปลาดุกแดดเดียวนะครับผมนะครับรับประกันความอร่อยนะครับ ที่นี่ครับผมนะครับที่ร้าน เจ๊กัญญานะครับปลาเค็มสุพรรณนะครับ จำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับสะอาดและอร่อยนะครับผมนะครับ สุดยอดนะครับ ตลาดค้า ปลาดุกแดดเดียวนะครับปลานิลแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทย มาถึงนี่นี่ครับผมนะปลาดุกแดดเดียวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมนะครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมจ้านะครับผมนะ สุดยอด ตลาดค้าปลาดุกแดดเดียวปลานิลแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวที่ใหญ่และเยอะที่สุด ที่ตลาดไทยครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับช่องประสงค์นนแก้ว พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับพามาดูพามาชมครับผมนะครับนี่ครับ ทีมงานน้องๆร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณนะครับ คนบ้านเดียวกันกับน้องแอดประสงค์นนแก้วนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้เป็นปลานี้ครับผมปลาสวายครับแดดเดียวเช่นกันนะครับผมนะครับ อันนี้ปลานิลแดดเดียวนะครับ กิโลกรัมละเก้าสิบบาทจ้านะครับผมนะครับทีมงานน้องๆครับผม ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับ ปลาดุกแดดเดียวนะครับปลานิลแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวแล้วก็ปลาช่อนนาแดดเดียวครับผมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทยครับผมนะครับ นี่ครับผม เจ๊กัญญาปลาเค็มสุพรรณนะครับจำหน่ายปลีกและส่งสะอาดอร่อยแปรรูปทุกชนิด เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณคนบ้านเดียวกันครับผมนะครับกับน้องแอดประสงค์นนแก้ว อันนี้เป็นปลาช่อนนาครับผมนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท หรือว่าจะเป็นนี่ครับ น้ำพริกก็มีนะครับนรกปลาสลิดอร่อยค่านะครับกระปุกละสามสิบบาท ปลาย่างแมงดายี่สิบห้าบาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามน่ารับประทานมากครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมต้องการปลาเค็มนะครับ อร่อยอร่อยนะครับรับประกันความอร่อยก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณครับผมนะครับ นี่ครับปลาสลิดแดดเดียวครับผมนะครับ กิโลกรัมละสองร้อยบาทจ้านะครับ ไซส์จัมโบ้นะครับไซส์ใหญ่ครับผมนะครับ สุดยอดนะครับผมนะครับ ตลาดค้าปลาดุกแดดเดียวนะครับปลานิลแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวปลาช่อนนาแดดเดียวนะครับผมนะครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้านะครับผมนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผมนะครับ ปลาสลิดแดดเดียวครับผมนะครับ อันนี้ปลาสลิดตลาดไทยนะครับไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อนะครับผมนะครับ ของแท้ครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับน่ารับประทานมากครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ครับปลาทูมันนะครับไม่เค็มมากครับผมห้าสิบบาทจ้า หรือจะเป็นปลาทูหอมนะครับห้าสิบบาทครับผมนะครับนี่ครับผมครับ มีมากมายหลากหลายชนิดนะครับสินค้านี่ปลาช่อนนาป่นครับผมนะครับกระปุกละยี่สิบบาท อันนี้ปลาสร้อยป่นครับผมนะครับกระปุกละยี่สิบบาทเช่นกัน อันนี้ปลาซิวแก้วครับผมร้อยเดียวจ้าร้อยเดียวนะครับผม หรือว่าจะเป็นถุงละห้าสิบบาทก็มีนะครับซิวแก้ว ทางด้านนี้เป็นน้ำพริกครับผมนะครับ แมงดานะครับผมนะครับนรกปลาสลิดครับผมนะครับนรกปลาย่าง สวยสดงดงามครับผมนะครับ อันนี้ปลาส้มจีนครับผมปลาสวายนะครับถุงละห้าสิบบาทปลาดุกปลาร้าครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ อันนี้ครับผมนะครับ อะไรครับปลาอะไรครับเนี่ยอ๋อหกสิบครับผมนะครับ ตัวใหญ่ครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นปลาย่างนี่ครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบบาท กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับผมนะครับสวยสดงดงามครับผมนะครับ ต้มโค้งครับผมนะครับ ต้มโค้งปลาย่างนะครับปลาย่างต้มโค้ง อันนี้เป็นแมงดาครับผมนะครับแมงดาตาแดงปลาร้าบองครับผมนะครับถุงละห้าสิบบาทครับผมดูครับ น่ารับประทานมาก packing เรียบร้อยนะครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะครับต้องการนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาร้าแมงดาปลาร้าตาแดงนะครับปลาร้าบองนะครับผมนะครับ หรือว่านี่ครับน้ำพริกเผาครับตาแดงแมงดาครับ สามสิบบาทครับผมครับ นรกปลาสลิดห้าสิบบาทอร่อยค่านะครับ หรือว่าปลาร้าผัดสุกครับผมนะครับนี่ครับห้าสิบบาทครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ครับผม packing เรียบร้อยนะครับแช่แข็งไว้เรียบร้อยนะครับ มีทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาสร้อยนะครับหรือว่าจะเป็นปลาแดงนะครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นปลาสลิดนะครับปลาช่อนนะครับผมนะครับนี่ครับ packing เรียบร้อยนะครับฟิตเรียบร้อยมีหลากหลายแบบให้เลือกครับผมนะครับ ปลาช่อนนาย่างหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผมโอ้น่ารับประทานมาก นี่ครับผมปลาช่อนนาย่าง สุดยอดนะครับผมนะครับสุดยอด ตลาดค้า ปลาแดดเดียวครับผมนะครับปลาดุกแดดเดียวปลานิลแดดเดียวปลาช่อนนาแดดเดียวนะครับผมนะครับ ปลาสลิดแดดเดียวที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไท บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับนี่ครับ ช่อนนาย่างครับผมร้อยยี่สิบบาท นี่แมงดาครับยี่สิบห้านะครับอร่อยเนี่ยปลาร้าบองปลาร้าสับครับยี่สิบบาท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊กัญญาคนสุพรรณครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นปลาย่างครับผมนะครับนี่ครับ ต้มยำ ต้มโค้งครับผมนะครับถุงละห้าสิบบาท ถูกมากนะครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับนี่ครับ แท้ครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊กัญญาปลาเค็มสุพรรณนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง เป็นตลาดค้าปลาดุกแดดเดียวปลานิลแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวนะครับ ปลาสลิดแดดเดียวที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทยซอยนี้ทั้งซอยเลยครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านนะครับผมนะครับร้าน แม่อึ่งนะครับผมนะครับ ร้านมะปรางนะครับร้านเจละออนะครับผมนี่ร้านเจกัญญาครับผมร้านแสบแพรปลา ร้านสอชอครับผมนะครับนี่ครับผม ปลาแดดเดียวตลาดไทยร้านปลาเฮียงผักไห่ร้านเจละออนะโอ้เยอะแยะมากมายครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทั้งในครับผมนะครับ ต้องการปลาดุกแดดเดียวปลานิลแดดเดียวปลาช่อนนาแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียว ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทยครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับรับประกันความอร่อยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมครับรับประกันความอร่อยครับผมนะครับอร่อยจริงนะครับ ทานปลาเค็มที่ไหนปลาดุกแดดเดียวปลานิลแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวปลาช่อนนาแดดเดียวที่ไหนไม่อร่อย ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมรับประกันความอร่อย อร่อยแท้แน่นอนครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับร้านสชครับผม จำหน่ายปลีกและส่งนะครับปลาแดดเดียวตลาดไททุกชนิดครับผมนะครับ ราคาตามป้ายครับผมมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่าปลาสลิดแดดเดียวปลาดุกแดดเดียวปลานิลแดดเดียวนะครับผมนะครับ หรือว่าปลาสวายแดดเดียวครับผมนะครับนี่ครับปลาช่อนร้อยเจ็ดสิบบาท ปลาสลิดร้อยห้าสิบนะครับผมเนี่ย ปลาดุกร้อยยี่สิบบาทครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับผมนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ